สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านเนาะ เราก็อยู่กับช่อง Family and House นะคะ ก็เราก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เราก็จะมา รีวิวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ พี่จะให้น้องๆซื้อไอติมไม้หลากสี นะคะ ไปซื้อที่ไหนก็ได้ละ10 บาทโลตัสละอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซื้อมาพี่อันที่มันมีสีม่วงเพราะว่ามันเศษ พี่ก็เก็บ ก็คือเดี๋ยวพี่จะมีอะไรให้น้องๆดูนะคะ อันนี้จะเป็น challenge สำหรับน้องๆเลยนะคะ 1 2 3นี่ค่ะ challenge ของน้องๆนะคะ ก็คือให้ตั้งเป็นสี rainbow นี่อันดับแรกเลย อันนี้ก็เป็นแนวนอนนี่แนวนอน นี่ก็เป็นแบบเหมือนล้าว อันนี้ก็อยู่ในกล่อง อันนี้เหมือนจะเป็นไม้อะไรเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็อย่างนี้นะคะ อย่าลืมไปทำด้วยนะคะแล้วส่งมาให้พี่ด้วยนะ ทาง อะไรก็ได้อะ โอเคดูอีกครั้ง ดูแบบเต็มจ้ะ นี่ อย่างนี้ ที่พี่ใส่เสื้อพี่ว่าพี่ใส่เสื้อตัวใหญ่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย